สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวเปลี่ยนจอของ Samsung A ห้าสิบ นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ย คุณภาพของจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือจอที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะเนียนเลยนะคะ มีฟิล์มติดให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ จอที่เปลี่ยนไปจะเป็น จอ แอล อี ดี นะคะ นี่นะคะ ขั้นแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไป แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปมาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปเรามาดูสีจอกันบ้างนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปคุณภาพของสีจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะสีจอ นี่นะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะจะเห็นเป็นคลื่นๆนะคะ เพราะว่ามันเป็น สัญญาณความถี่ของจอ แอล อี ดี นะคะ คลิปวิดีโอค่อนข้างจะละเอียดนะคะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ
โทรศัพท์จอมันง้างอะพี่จะให้ติดกาวรอบนี้ให้หน่อยพอจะได้ไหมผมจะเปลี่ยนจอให้ผมด้วย
นี่นะคะ นี่นะคะ
คือมันตกแล้วเหมือนจอมันจะหลุดนะพี่ แล้วเราจะติด
ไปเช็คสแกนลายนิ้วมือนะคะ
หน้าจอได้ไหม
เอ่อขอรหัสล็อกหน้าจอหน่อย
สองเจ็ดหนึ่งแปด
นะคะ
แต่ถ้าเปลี่ยนซิมเป็นซิมซิมจอได้นะ
สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ